มาต่อกันที่เรื่องของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กันสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟิกหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าคุณปู่เนี่ยมีการปรับพอร์ตมาในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ทำให้เห็นชัดว่าการปรับพอร์ตนั้น ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญถึง Berkshire Hathaway ค่ะ กราฟิกนี้เป็นตัวสะท้อนนะคะว่าถ้าเราไปดูในไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเขารายงานตัวการถือครองนะคะ รวมถึงการขายหุ้นของ Berkshire Hathaway ที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นผู้ดูแล ซึ่งเห็นเลยนะคะว่าเขามีการเข้าซื้อหุ้นธุรกิจยาอย่างที่เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวแบบ snap ไปให้แล้วนะคะ มีการเข้าซื้อหุ้นธุรกิจยาจำนวนมากทีเดียวเรียกว่าจัดเต็มเลยก็ว่าได้นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ Pfizer ด้วยค่ะ ซึ่งซื้อรวมๆกันเนี่ยคิดเป็นเงินถึงประมาณ 5,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับการซื้อผู้ผลิตยา 4 เจ้าด้วยกัน ขณะเดียวกันก็มีการขายหุ้นส่วนหนึ่งออกมา ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan Chase Co นะคะ ลดสัดส่วนลงไปจากเดิมถึง 95% นะคะ รวมถึงหุ้นอย่าง PNC Wells Fargo M&T Bank แล้วก็ขายหุ้นธุรกิจเหมืองทองคำอย่าง Barrick Gold ด้วยออกไป 42% ร้านค้าส่งหรือว่า Costco เองนะคะก็ขายหุ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราก็เห็นเลยว่าคุณปู่เนี่ยขายหุ้นในธุรกิจที่อาจจะเป็น traditional หน่อยอย่างเช่นสถาบันการเงิน หรือว่าร้านค้านะคะ แต่ว่าไปซื้อหุ้นในกลุ่มที่เป็น healthcare เพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะมาคุยกันสักหน่อยนะคะ ว่าแล้วบ้านเราล่ะ ถ้าเราจะดูการลงทุนในบ้านเราโอกาสของหุ้นในกลุ่ม healthcare ยังมีหรือเปล่านะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของ สถาบันการเงินนะคะ จะไปไหวแค่ไหนหลังจากที่มีการรายงานตัวเลขออกมานะคะ พูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่เทิดคะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เทิดได้ยินนะคะ
ครับ ครับ ได้ยินชัดเจนครับ
กลุ่ม healthcare เป็นยังไงบ้างคะ เราเห็นตัววัคซีนมานะคะ แล้วก็มิติหนึ่งที่เราเห็นชัดเลยก็คือเรื่องของการเข้าซื้อของนักทุนรายใหญ่ของโลกอย่าง
ครับ
วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ถ้าประเมินในมุมของเอเชียพลัส healthcare บ้านเรามีหุ้นประเภทไหนบ้างนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นไบโอเทคมากนัก แต่ว่ายังเหมาะกับการลงทุนหรือเปล่า
ครับ จริงๆผมมองภาพตัวกลุ่ม healthcare หรือโรงพยาบาลในบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็มุมมองในเชิงบวกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ผลประกอบการงวด 9 เดือนเนี่ย กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ drop ลงไป 39.6% นะครับไอ้ที่ drop แรงๆเนี่ยมันมาจากตัวโรงพยาบาลกลุ่มที่รับกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไม่ได้นะครับก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมีการ
อืม ค่ะ
drop ลงไปเยอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรามี
อือฮึ
balance นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลที่ รับพวกประกันสังคมนะครับกลุ่มนี้เนี่ยยังมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงอย่างค่อนข้างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ลงไปหนักนะครับลำพังถ้าเทียบกลุ่มโรงแรมที่พึ่งต่างชาติล้วนๆเนี่ยอันนั้นหายไปเกือบหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยลงไปแค่ระดับหนึ่งเพราะว่ามีกลุ่มผู้ป่วยประกันสังคมเนี่ยเป็นตัวที่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
support อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองจากตรงนี้ไปนะครับประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวัคซีนเนี่ยถ้าวัคซีนเข้ามานะครับเรามองภาพเนี่ยในเชิงที่น่าจะเป็นบวกมากขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
มันน่าจะทำให้กลุ่มโรงพยาบาลที่รับคนไข้นะครับประเภท fly in หรือว่าคนไข้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยน่าจะเห็น activity ที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มเห็นภาพตรงนี้แล้วครับ
อืม ราคาลงไปเยอะด้วยนะคะมีตัวไหนที่แนะนำเป็นพิเศษไหมคะสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาลรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ใช่ ครับก็จริงๆที่เด่นๆเนี่ยก็จะมีอยู่2แห่งนะครับคือตัว BDMS นะครับแล้วก็บำรุงราษฎร์นะครับแต่ที่ตรงนี้เนี่ยเราเลือก
ค่ะ
BDMS มากกว่านะครับเพราะว่าตัวบำรุงราษฎร์เองเนี่ยตอนนี้ก็เผชิญกับคู่แข่งนะครับรายใหม่ที่เข้ามาอย่าง
อืม
MedPark ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ หนักหนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูที่เป็น safe zone เนี่ยนะครับเราคิดว่าตัวโรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่า BDMS เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดีกว่าครับ
ค่ะ นอกเหนือจากกลุ่ม Healthcare นะคะมีกลุ่มอื่นไหมคะที่น่าสนใจเพราะว่าเราเห็นเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจความเชื่อมั่นเริ่มกลับมาแล้วหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยววัคซีนมาเดี๋ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติมาธุรกรรมทางเศรษฐกิจจะกลับมาโดยเฉพาะหุ้นที่เคยเป็นหุ้นได้รับผลกระทบเชิงลบหนักๆจากโควิด
ครับ
-19 ในมุมมองของ Asia Plus มองยังไงบ้างคะ
ครับ เรามองภาพว่าถึงตอนนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณการกลับมาทำงานนะครับของเครื่องยนต์เศรษฐกิจเนี่ยเกือบจะครบทุกตัวแล้วนะครับทีนี้เนี่ยตัวที่ดำเนินการต่อมาเรื่อยๆคือกลุ่มพวก consumption นะครับพวกนั้นเนี่ยค้าปลีกนะครับก็เราก็เห็นหลายตัวนะครับก็มีการขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ถัดมาเนี่ยผมเริ่มมองไปที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งตัวธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยนะครับผมว่าเสน่ห์ประการหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
valuation ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยมันต่ำมากๆนะครับถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจ่ายเงินปันผลได้แค่ครั้งเดียวนะครับจะจ่ายต้นปีหน้าเนี่ยผมว่า
ค่ะ อือฮะ
yield เนี่ยยังได้ตั้งแต่ 2-5% นะครับอันนี้คือจ่ายได้แค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหากไปดูอีกมุมนึงนะครับพัฒนาการของเหตุการณ์เนี่ยเราเห็นภาพว่า ตัวระดับหนี้เสีย NPL เนี่ยภาพมันยังเห็นมาตรการที่ช่วยเหลือเนี่ยต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นก็เป็นไปได้ว่า
ค่ะ
NPL เนี่ยอาจจะไม่ได้พุ่งพรวดไปถึงขั้นที่เป็น double digit เหมือนกับที่คาดกันไว้ตอนช่วงต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสถานการณ์ที่มีพัฒนาการเชิงบวกและ
อืม
valuation ที่ถูกนะครับและมี yield เนี่ยครับผมเชื่อว่าธนาคารพาณิชย์นะครับบางกลุ่มบางตัวเนี่ยเริ่มกลับมามีความน่าสนใจในการที่จะซื้อสะสมเข้าไปในพอร์ตครับ
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ครับจริงๆที่เราชอบมากที่สุดนะครับถ้าเป็นแบงก์ขนาดกลางเล็กลงมาเนี่ยนะครับคือ Tisco นะครับเพราะว่าฐานทุนประเภท Tier 1เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการในการพักชำระหนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับการตั้งสำรองเนี่ยก็ทำไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ถ้าราคานี้นะครับจ่ายเงินปันผลตามเกณฑ์ที่แบงก์ชาติกำหนดไว้เนี่ยผมว่า
ค่ะ อืม
dividend yield นะครับยังอยู่ได้ประมาณสัก 5% นะครับก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่นะครับเราเลือกตัวแบงก์กรุงเทพนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นภาพนะครับก็ไอการเตรียมความพร้อมในเรื่องฐานเงินทุนเนี่ยแบงก์กรุงเทพมีการออกตัว
อืม
perp bond ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพกลับมาดูแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
valuation ผมมองว่าต่ำมากเกินไปที่ราคานี้ครับ